ริมถนนเลียบชายทะเลกระบี่ มีต้นไทรใหญ่ที่ชาวบ้านเตือนว่าอย่าหยุดรถใกล้ๆตอนกลางคืน เพราะมีเจ้าของต้นไทรยืนมองอยู่เสมอ คืนหนึ่ง นักท่องเที่ยวขับรถผ่านมา เห็นผู้หญิงผมยาวในชุดขาวยืนใต้ต้นไทร เขาชะลอรถจะถาม แต่พอไฟหน้ารถส่องถึง ร่างนั้นค่อยๆหันมาช้าๆ ใบหน้าของเธอซีดขาวเหมือนศพที่อยู่ในน้ำ ดวงตาดำสนิทไร้แวว และผมยาวของเธอพาดตามกิ่งไทรเหมือนถูกแขวนไว้ เธอเดินเข้ามาหารถ ช้า และเงียบจนน่าขนลุก ชายคนนั้นเหยียบคันเร่งหนีสุดชีวิต แต่เมื่อมองกระจกหลัง เธอยังยืนอยู่ใต้ต้นไทรพร้อมยิ้มให้ เหมือนกำลังรอเหยื่อคนถัดไป อยากให้ผมเล่าเรื่องผีจังหวัดไหน คอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างได้เลยครับ